เจริญพร คลิปนี้มาเบิ่งทะเลสาบน้ำจืดท่านผู้ชม เบิ่งทะเลสาบน้ำจืด อ่า ทะเลสาบน้ำจืด บึงละหาน บึงละหานท่านผู้ชมเห็นน้ำ ฝั่งบ้านละหานนี่บ่มีเกาะบ่มีหยังท่านผู้ชมอะโล่งเลย โล่งเลยทะเลสาบ บ่คือตำบลหนองบัวบาน หนองบัวหนองบัวบานมีแต่ป่าพุ่น อาจจะลอกจั่งซี้สิมีแต่น้ำท่านผู้ชมนี่ อ่าลอกจั่งซี้สิมีแต่น้ำ นี่มีแต่น้ำ น้ำ น้ำ นี่เป็นบึงใหญ่อันดับสามของประเทศ บึงละหาน เป็นบึงละหานท่านผู้ชมนี่ นี่บึงละหาน บึงที่ใหญ่ที่สุด ติดอันดับสามของประเทศท่านผู้ชม เห็นวิวสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง วิวสวยๆ เห็นน้ำ เบิ่งวิวธรรมชาติ เบิ่งนก เบิ่งสัตว์น้ำเด้อ มีสัตว์หลายๆประเภท สัตว์กินเนื้อ สัตว์ผู้ล่า นกก็หลายพันธุ์ท่านผู้ชม นก นกก็เต็มเอิดพวกเนี้ย นกเต็มเอิดเลย ถนน ถนนก็งาม เทถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว เทถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ถนนก็งาม ไปใส่ก็งามพี่ มันจะถ้าแดด มาตอนยามมื้อเว็น แดดจ้าๆนี่เบิ่งงามท่านผู้ชมนี่ แดดจ้าๆสิงาม แดดจ้าๆสิงาม เบิ่ง โอ้นกเหยี่ยวก็มี ยกนกเหยี่ยว นกเหยี่ยวก็มี นี่ฝั่งตำบลหนองตำบลตำบลละหาน เดี๋ยวจะไปไทยฝั่งตำบลหนองบัวบาน ไทยตำบลหนองบัวบานให้เบิ่ง บาน ทะเลสาบน้ำจืด ทะเลสาบน้ำจืดท่านผู้ชม น้ำจืดเป็นน้ำบึงที่ใหญ่ ที่สุดทางหลังนี่เพิ่นก็เทคอนกรีตแล้วเด้อที่นี่งามขนาด ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ขี่รถอ้อมบึงก็ได้ท่านผู้ชมนี่ ก็มีจุดพักเบิ่งถ่ายรูปนี่จั่งซี้ล่ะ อ่าก็นี่ก็มารีวิว รีวิวน้ำจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม มารีวิวน้ำจั่งซี้ล่ะ เพิ่นกำลังใส่อั่นเอาหินมาเทไหลทาง เอาหินมาเทไหลทาง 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 นักท่องเที่ยวมาเบิ่งน้ำ ถ้ามันอากาศ